ล่ำตีพอบ่เนี่ยล่ำเนาะโอเค เราบอกโอเคข่อยโอเคข่อยล่ำก่อน <laughs> อีแม่เราสิบ่จ่ายเงิน เอายกที่สองต่อล่องกันกลับมาเร็วคุณพ่อคุณแม่จังในว่าสวัสดีคุณข้ามาที่นี่ทั้งหลายประสงค์ใหม่ฟังลำล้วนแต่คนงามขับมาฟังลำของฉันกำลังกาละคำก่อนอ๋อเราชอละสาบซึ้งจนคนลืมหายใจทั้งข้างนอกข้างในทั้งสัตไทยสัทธา ถึงคนอ่าวและคนอาทั้งคนตาและคนยาย ทั้งพ่อค้าแม่ไข่ทั้งภิกษุสามเณรถ้าบ่ได้ผิดไป ขอคุณละทานผู้ใหญ่ อภัย ด้วย เสียงใหญ่บอกคุณแม่ เด็กมาจะได้มาเสียงใหญ่ขึ้นได้ไหม โอ้ ละนอ อานวันเอ๋ย เอายกที่สองตอนล่องกันเขามาเร็วบอกบ้านอยู่นอนสะก่อนเนาะคุณแม่เนาะผู้ลังคนบ่ท่านได้เขาอกเขอใจอายพี่ผู้ลังคนกับบ่ท่านได้เคยเห็นคุณแม่ละว่ามาปีนี้คือส่งสีใหญ่ๆขึ้นก็เก่าแต่ลูกว่าสันแม่สังหัดเจ้าภาพเก่าเออคุณแม่ทุกเงินก็เห็นแต่แต่อยู่วัดน้องหน่อยเอามาตอนนี้ทำไมใหญ่ขึ้นละมายุรีบ่ มาเมื่อนี้เป็นโตแท้ขึ้นแม่นแง่ขึ้นแม่นปอบเหมือนสงสัยว่าสันคุณสมบูรณ์เจ้านี่ก็สมบูรณ์สมซื่อเนาะ เอาล่ะจังได้ว่านี่ล่ะไม่ใช่เขาเอิ้นว่ามายุรีหน่อยบ้านอยู่บ่ละเบือลูกเขาบ่รำลือวิลสักคันเขกะเจอจำเอาไว้สำหรับคนกับบ่น้อยบ่ใหญ่รูปร่างสังขารเลี้ยนลำบ่ทันนั้นสิบปีเศษเศษบ้านของนางละก็อยู่ในเขตอำเภอบ่ระบือสารคามนะก็คือจังหวัดจำเนเดี๋ยวนี้อยู่กับแม่ละผู้อุปถัมภ์ส่วนผู้แม่ละก็เป็นหมอลำพอก็เป็นหมอลำนำกะละเริงคู่ผู้เป็นพ่อเดี๋ยวนี้เพิ่นนี่บ่อยู่ดับเสียละไม่ชนจากไปบ่ทันโดนสิบปีกว่ากลัวซื้อเสียงเพิ่นละก็ใกล้ดังทั่วละตัวเต็นตินไทยได้รับโลละสมัยโจรนับบอกกูสำนักกันก็ยังอยู่ธุรกิจมาละตั้งไงไปโหดไปถึงจำเอาไว้เนี่ยมาอยู่ลี่เด้อเมจำไว้ให้ดีนี่ละปะเสือไก่ติกะวันไล่ในพอดีฮอดโกกะดีฮอดนอเสือแนวเตียวปันเดไปคนละอันตังก็ละตังว่าสมปอซากะจังซาโพดังกะจะดังอามุเจ มาฟังมักอย่างให้บอกมากลำไม่หรือสิมากลำนอสุมาคำพี่ละกันหาชาลีตามดึงตามจองมากลำสันลำลงละเปาเอกสันดอลโจพอโทสาฟันจารกโนขาบเรื่องละปัญญาเกกะกะสู่ต่อเร็วแต่นิทานปีนิทานแต่ในกันขอในตาละกอห่มตาละกอบกิษณาสอนน้องสอนนอสิหามายาละมะโนลาสีตุลาตามบอลมาเตเจ้าลำก้อนเท่ากำการำตากละกะเตนโมคำเรื่องเท่าพี่น้อยลำจูนมูลออดอีจอยกาเผือกกาเขานิทานไทยนิทานแล้วเก่าจัดสิบจัดผู้เฒ่าสีถาดหรือเฒ่าเต็มไม่อย่าแต่ขาซ้ำดีทำยังบ่อยู่ทำไม่อยู่นี่กะอยู่นี่กะอยู่แต่กะกินสงสารละบวกหมอลำกะสิเปนี้ท่านย่อมาให้ยกกะย่อมาโอมอันมหาการและกะมาเอาเอาใส่กะมาเอาเอาใส่กา เอาอดีตเป็นยกที่สองต่อล่องกันเข้ามาเนาะคุณพ่อคุณแม่ถือว่ารายงานตนรายงานโตให้พ่อให้แม่ญาติพี่น้องบ้านทำเต้าของเฮาบ้านไก่ชิดติดเคียงเขาเข้าใจสักวันว่าผู้ล่ำอยู่นี่ชื่อว่ามายุรีหน่อยดาวกระจายเด้อคุณแม่เด้อสื่อเสียงเรียกน้ำหาล่ำบริบบดีน้ำบ่สากมองเป็นหนุนกับมันได้ทั้งอำเภอบรบือ แต่ว่าเห็นกันสองสามเถื่อกันทั้งนี้โดยเฉพาะพี่น้องตามเตาก็ถือว่าเป็นเถื่อแหลกแหกมันเนาะแม่เนาะได้ย่างก้าวเสาขาก็มาทำการแสดงอยู่บ้านของเฮาถือว่าก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนสิไปหน้ามาหลังมือสินิ้วอันน้อยๆของลูกสาวลามายุรีมาเมื่อนี้มาขอกราบทำความสวัสดีญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เบิดสุโขสุคนนั่งยกกำแกกแปะขอกพี่เจ้าภาพพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพไอพี่สุโขสุคนผู้มานั่งฟังลองฟังลำอยู่นี่ขอกราบขอไหวไว้สักก่อน ห้อง ห้าทุ่มห้องก็ตีห้องก็ยกสองตี คุณแม่ให้บอกว่าให้มีการลองดวงวิญญาณนำเอาจักหาทุ่มเคิงนะแม่เฮ้เอาหกทุ่มบอกลูกได้เด้อแม่เด้อเพราะฉะนั้นแล้วฟังลองฟังล่ำไปสักวันเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้อย่าใส่ถือว่ามายุรีกับคุณสมบูรณ์นี่เป็นลูกสิไก่เป็นให้สิเอินเด้อแม่เด้อถือว่าลูกเต่าหมอลองหมอลำทั้งสองฝากตนฝากโตเป็นลูกเป็นเต่าเออเป็นลูกสาวเป็นลูกไส้ของพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเออโดยเฉพาะคุณแม่เจ้าภาพเก่าก็ดีคุณพ่อเจ้าภาพก็ดีไอพีสุกูสุคนเออคุณพ่อนางยุกรรมทั้งนั้นก็ขอกราบขอไหว้ไอพีนางยุกรรมทั้งนี้ก็ไหว้คือกันไหว้ไปเบิดสุกูสุคนไหว้นี่ไหว้เพื่อหยังพี่น้องไหว้เพื่อแผ่เมตตาจิตจากพ่อจากแม่ห้าบางเทื่อบางที่บางวักบางตอนลูกเต่าหมอลองหมอลำทั้งสองนี่อาจสิลำบ่ไพ่รอสนองหูเป็นหยังจังเลยว่าจังสันจังบ่ไพ่รอสนองหูการล่องการล่ำเมื่อนี้แบ่งภาคแบ่งส่วนคนฟังนี่มีหลายผู้หลายคนต่างคนต่างจิตต่างใจแม่นบ่คุณพ่อคือคนสมบูรณ์ว่าละหน้าหน้าจิตต่างแม่นบ่เจ้าว่าต่างคนต่างจิตต่างใจเออนางฟังลองฟังล่ำอยู่นี่ล้วนแล้วแต่มักบอกคือกันผู้ลังคนก็อยากฟังลองฟังล่ำคุณแม่ว่าล่ำหลายๆเด้อลูกเด้อล่ำให้ผู้เฒ่าฟังแน่ว่าซั่น เออแต่ว่ากันว่าวัยรุ่นเจ้าอย่างเดียวยาวอย่างเดียวเต้ยเต้ยว่าสันกุดพอกรรมทั้งนี้ก็ได้เออเพราะฉะนั้นแล้วให้แบ่งภาคแบ่งส่วนเนาะแม่เนาะให้ผู้เฒ่าฟังได้ให้คนหนุ่มฟังนำการล่องการล่ำมือนี้มีหลายลักษณะเพิ่นก็จังได้ว่าเอาละคันสิเว้าพื้นแข้งจบถูกภาษาล่ำขมิ้นกูหน้าแก้วพวนย้วนแขกไปล่ำใสก็แตกหัวคิดปัญญาหลดบ่มีแนวขาขาโตกโบกหล่นละไปล่ำใสคนบนคืดหอดเกิดหาเห็นละตะไปจางมาลำงานนานอีกแล้วเมื่อในวันลีกระเถือยังมีมาลำสามาเวทีบ้านอยู่สีบเราการทั้งลำกับบ่ใจก็ละเก้าไม่เยี่ยมเลยไปในมือนี่สิรำกันแนวไหนเราก็จุดโนเต็มเบ็ดละตะเลสาดเยี่ยมเยยยกทกมาลำไหลผ้าสักบาทวงสูงผาเอาแนวไหนกะบอกว่าโจทย์แก้ไปถามลาบลองว่าทำตามในหมดตลอดบ่อยากเบาอยากกอดแก้วก็อ้อมน้ำปะไปด้านกันละมาแข่งก่อละแข่งกาบนักบ้านสูงสุภาพเร็วเตเบมือนี่ละหมอลำลือสือเสียงไตฟ้าปาดมาโลดบ่ว่าสิมาแข่งแนวไหนเถึงมาตาดหรือไม่หรือก็ละเมืองนอกมักแนวไหนเด้อละแม่นในต่อคือโลดท่านนั้น ให้ต่อขึ้นโลดท่านนั้นแต่แต่เราพร้อมกับมาพร้อมเพียงยังนาสัตตามักตั้งดาพวกหมอลำก็สิตอกตั้งดาตอกน้ำเลยไปขึ้นเนื้อพอขึ้นละเนื้อแม่ขึ้นละบันก็ต้องขึ้นขันตามาเริกมาจังนามารักดาทวีนี่ละหมอลำเด็กก็เริกมาจะสินำ ฟังได้บ่แม่ คุณพ่อนางเซเว่นตาคำข้างอยู่หันยาสะฟาวอยากนอนเด้อพ่อเด้อทำไมตั้งท่าใส่ปันในฟังโทรทัศน์สีใหม่แต่เนาะ อ่ะอันนี้การลองการล่ำมีหลายลักษณะเพิ่นกระจังไหนว่าเอาล่ะเดี๋ยวนี้พวกหมอลำหลายป่านหมู่พวกขอโทษเด้อหมู่พวกนางศิลปินบ่ใส่บากหากินก็ไม่ดีมีสัวหาจังหนึ่งก็เคยลำไปทั่วดอกหมู่เว้าผิดหูหาจังหนึ่งบ่ได้ยกขอดคู่ดอกสัตตาเพิ่นเลงหาจังหนึ่งก็ลำเก่งออกจนว่าสิบินลำประกวดตัดสินก็บ่มีไผสู่ฟ้อนจังสีก็ปรากฏว่างามกว่าหมู่ก็ถูกหามันดีว่ายังขึ้นก็บ่มีผู้ตีปีบน้ำซ้ำอีกหาลังเธอหอกจนปากสิกี้ก็บ่มีคนฟังเสียก็คือบ่ดังทั้งคอนี่ก็แหบเจ้าเท่าไรแห่งเก็บดอกถือขามันเสียห้องรัวรัวเลียเลียละซ้ำหอดมือเศร้าทั้งเจ้าภาพบ่อยากกินนอดเขาว่างาเคยเห็นสักกะลำบ่เป็นเน็ตหยังละก็แล้วแบบว่าแก้วไม่เกี่ยวมหานิยมค่ะเป็นบางอารมณ์มาดิกะรีพูดจะดันฉันจังบ่โทษดอกไผ่สัวไปสร้างถือกบางอารมณ์งามบาอย่างนี่กะมวลท่านผู้ฟังกะบ่พากันส่วนยุ่งอย่างฟังเฉยเบ้าเพื่อนฉันนี่ก็เคยมาเบิดทุกขออนุญาตเด้อคุณสมบูรณ์เด้อลำใส่หมอลำหุ่นพ่อกะสูได้มาหลายห้าลังเทือกะขี่ไล่เกือบตายดอกลำตกเด็กน้อยห้าจะหนึ่งเขาปล่อยออกจนว่าสิบินมาจะหนึ่งบ่ได้ยังนำเด็กกะเขาหวังเขาแห่บ้านจังหนึ่งกะไข่ในดอกพ่อมาชิมมาพ่อปฏิปทาบ่เสียบ่ได้มาแต่ว่าตารูปแล้วกะไข่กว่าให้ยดอเสบาลำลำปวดโหสินำให้ฉันผู้โอ ถือกาโง่นี่กะโง่ไผกะคือกันศาสตร์บ่แม่นอรหันต์สำเร็จจากโลกตัดกิเลสจากโอโกคาสงสารสำเร็จรูปเขาชาติเหาะเหินเดินลวงหมอลำไหนคุยคุยเย็นแต่เมื่อนตาปวงพวกเปรตตันหาเบ้าปันเป็นเทวดาอันใดเนี่ยกะเลิศไปลำใสกะบ่มีผู้เปิดดูได้ดูดีอย่าสบาหมอลำได้กินตู้กับพี่มาลำแหนมบอ อะเพราะฉะนั้นแล้วการลองการล่ำหน้าหน้าจิตตังเนาะคุณพ่อเนาะนางฟังลองฟังล่ำอยู่นี่ล้วนแล้วแต่มากบอกคือกันยกที่สองก่อนสิเบาเรื่องบาปเรื่องบุญปรึกษาการลองการล่ำสะก่อนคุณแม่ทำความก่อใจสะก่อนลูกเต่าถือว่ามาเตือเล็กแหกบานเออบ่ท่านได้หัวจิตหัวใจคุณพ่อคุณแม่บ้านเฮาพ่อปานใดมักแนวใดกะสั่งเกินมาเอาเด้อแม่เด้อตามใจทีมงานคณะเจ้าภาพนะคะหางเคียงกำท่านนะกะตามใจคือกันคันมักเพ่งในกะสั่งเกินมาเด้อแม่เด้อ เอาละฮะเนี่ยผู้เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วก็เปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเทียบแล้วว่าคือพี่และน้องพี่และน้องมาลำเข่งเซ็งดีพี่และน้องมาลำเข่งเซ็งดีนะกับพี่ทั้งลำมานำปันตีของคนในโคละมักแนวไหนมักแบบก็กระเดอเป็นสองหน้าลำกุลาไปหามาลำเด้อไม่แบบน้ำล้นตอนล้นตอนละตัวละตามไปตามหรือสิมักเด้อแม่นแบบน้ำมักแบบน้ำมาตุนลีซีไหลมักแบบน้ำมาตุนลีซีไหลมาได้ก้นฟังสังก็ยังไดมักรับไม่เลยสิมักลำสามักรับไม่เลยสิมักลำสามาอยู่ที่ลำมาเต้นหน่อยจนใหญ่ลำมาเต้นหน่อยจนใหญ่มาไรละก็ไรลำมาสั่งทางดังมาเต็มหมอเด้อละเป็นลำยังหอลำยังมาแค่ละเป้าลายเสหมอลำยังมาแค่เป้าลายเสสิพันดงพันเราก็แบบเดินดีได้คนในคนมาไหนนะมาไหนลำลำได้ก็มีก่อนเจ้าเลงาลำได้มีก่อนละเจ้าได้มาลำแรงขึ้นนะมาแค่แรงขึ้นนะเอินหน้าพระป่าละมาแข่งขัน โอ้ยอย่าสะเทือบแห้งถอความดันค่อยขึ้น บ่แม่นแต่ความดันข่อยเด้อความดันอีแม่แล้วก็ขึ้นคือกันอย่าเฮ็ดแห้งหลายเห็นว่าบ่แม่นห่านเจ้าของอ่ะ
อีแม่เราบอกว่ามักแบบนี้ละมักแบบทืบห่านนี่ละ
โอ้ย เออถืบห่านอยู่เทิงนี่ก็ไข่อยู่ดอกอย่าสะไปหลงถืบห่านปูนเด้อ ขาหักเด้อก็ว่า เอาละฮะดีกะลำลำดีลำลำนี่ผู้ลำมีไรด่านลำมันลำเห่าลำสับลำเลงลำเลงลำมาเลงลำนันดับลำเซ็งเกิดนาเอินนาละบานป่าหาฟลลำสนลำสู่ลำเพิ่นลำมูหันลำเขินละแม่นลำคู่เก๊กกินละพมาลำขาบกะเลิงลำขาเมนลำขาเบิ่งลำเสยเป็นเดือดลำนันเดิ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 นอีมาเร่งถึงเกิดใส่กองเรือของลำมาดมองเดละแม่นตามเขาสักกะละเจ้านำนะลำเนื้อเมว่าเสาอาบน้ำหาบน้ำมาแก่นโยละแกงก๋วยละพ่อตัวพ่อตัวพ่อตัวแล้วตายพ่อตัวแล้วตาปะใหญ่ยางตามทางไปแล้วตาปะใหญ่ยางตามทางลำเนื้อเมมาดในปงลาง โป่งล่างโป่งเปลวดังเนวจะมาเปลวหรือเป็ดกระโปงปังโป่งปังลำเมื่อเมบาสร้างสีกแม่กะลำใหม่สู่เนวลำบาดเกี่ยวเรือเม็นมาไอคาละผู้สดนั่นละเม็นใส่งวนได้กินบอดแกเม็นหอดอายวันให้ดังกองกอมกะละขอบปาเทศเดอเม็นหมูนั่นละพวกหมูนั่นละเกิดแต่สงครามลำเดอเมบาดทำไผ่ถุงไผ่ถุงอะปะรองพองใหม่ลำนั้นแล้ววาดสีทนให้สีทนให้น้ำน้ำมาโรลาดน้ำจัตตะขาดหน่อยผ้าน้องกีปูลำมาดผูกะเม็นโลไห้โลไห้น้ำนั่งว่าคาโลไห้กะน้ำนั่งว่าคาแล้วปะกาเต็นก็กะลำสั่งลงไป นี่ละนาหน้าจิตตังคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นแล้วลูกเต่ามีสองปากสวอเฮ็ดแต่ถูกอกถูกใจผู้ฟังเป็นซิบเป็นเศร้าบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้เนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วให้แบ่งภาคแบ่งส่วนเด้อแม่เด้อ อะโท คนบุรีรัมย์กับเป่าแค้นได้หลายไล่คือกันตัวเนี่ยแม่นเฮียหรือยังตายละล่ะเอาอีกจักก่อนสักก่อนก่อนสิฟังบาปบุญคุณโทษ เอาว่าแม่นลูกเมียบ่แม่นตีใหญ่ ว่าแม่นลูกเมียบ้าน กำท่านกะตั้งท่าเบิง บ่ปากบ่ติงคือแม่นอยากนอนบุนี่เนาะ เอาละฮะนี่ผู้การลำนี้เป็นกอบอารมณ์โลกการลำนี้เป็นกอบอารมณ์โลกผู้ใดอุบปาโลกเบาคนนักจังดีละผู้การลำนี้ไม่ที่ดีเทสัวอ่านลำนี้ไม่เทนดีเทสัวรับรองตัวกะแม่นบ่ได้บ่ได้ละดีแต่แต่คนละบ้านจากเนื้อมากนหอกะแม่นกอละคนก่อนหยาบลามกโศกาปกะเรอแม่นนักไปกะเปิดไหนแนวนี้มากดีดีกะแม่นลำเกี่ยวลำเกี่ยวงามงามแก่บารอยลำเกี่ยวงามงามแก่บารอยมีใส่ซอยวันฉ่ำลำมองบ้านจากเนื้อมาสักเปียกะแม่นถูกต้องสุนนมาทำไรน้องมีพาดอ่านปาใจบ่จะเกินนักลองมาเขาเข่งกะละบ้านจากหนึ่งกะนเวทจังสันเฮ็ดจังสละโสไลไทยเสียดมาเปิดหลายกะแม่นสั่งหลายสั่งหลายลำไลเทียงโซแม่ละไปโนสีไปหูสิบไปหูอูอังบังยากเนี่ยสุหาบะจังลำเลียงเบื้องหลายการลำนี้จะเสดีหรือไอดีหรือให้แล้วแต่บ่ฟังเป็นละถ้าเห็นเด็กกะเรกะดินน้ำดีน้ำมาสักก็เป็นชั่วดีแต่ตัวก็ดีบ่ได้ดีบ่ได้ดีไปบ่ได้ดอกดีแต่โตก็ไม่เพิ่นบ่ยองบ่ยองสิดีได้มาจังตีบ้านจากเนื้อกะเนาลำใบเฮาลำไม่กับปามันลัวให้ลำสิกะเรเป็นโยนโยนโยนจะปะโยนโยนตุ่มม่วงโยนจะปะโยนโยนตุ่มโมราบะโรคงยิงเพ่งเตยแก้มสัทธาเนียบก็เป็นน้ำปูเนมน้ำกระพุงคนหองหัวโซเรมีละบาดีแตกเวลาเที่ยวจังยังปีจากพี่น้องเด้อเมนบ้านนี้บ้านบ้านนี้ทักสิมักแนวไหนอาจเด้อเมมักไปเร็วลีดเร็วลีดแบบโยนยาสาจวนเด้อเมลาไปลาไปนาไปหน้าหากะละบ้านใหม่ไปหน้าหากะละบ้านใหม่ลำไม่มักสาลำสามักไปลำเสียงไงละไปยังเสียงน้อยเสียงน้อยลำคอยตีแต่ละบาบแหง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  อะไรเป็นอย่างไรเป็นสุยละไทยสาตีอันลำเพียงบัติสามที่สาบาดานไต่ห้องโหจะก็โกก็รอเป็นหน้าในสร้างผู้รังคนพระบอเมนจังบอเมนจะมาห้องโหโซไตผู้รังคนกระเด็นเท่าคนไหลปอดคนไหลก็ปะมาคืนลิงอาคือลิงเสียงตะกระดักดออันรอรอบอตะละปอละท่านฝละแพงมือเจตรีท่านฝละแพงมือเจตรีมือฝากมึงใบจกถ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 งบ้าบรำสันติสันติละแพงไม่เหตุยา บ่กล้าจกแล้วมันสิถืออย่างอื่นเขา อะ อันนี้แม่นการลองการล่ำคุณแม่แบ่งภาคแบ่งส่วนเขาเข้าใจกันดีเนาะแม่เนาะเอิญว่าหมอลำกรอนประยุกต์มายุรีดาวกระจายคุณสมบูรณ์ปากไฟเออเดินทางมาจากเจ้ายางศรีสุราษฎร์มายุรีจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามคุณแม่มาเมื่อนี้ถือว่าเป็นบริวารของกองบุญอันนี้มันเปรียบเทียบไปฟังซะก่อนเนาะแม่เนาะยกที่สองต่อรองกันกะมาแล้วบัดนี้ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เอ้ยพี่ผู้มักวนมักซืนซะก่อนเด้อเป็นเกียรติในสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพเอา ต้องเจ้าติ ใส่ในกาดอยู่ใส่สัน อันนี้ซ่องเจ้าติ เป็นเกียรติในสำหรับคณะเจ้าภาพสะกอนบัดนี้ว่าเป็นบุญอย่างงานอย่างจังในมีลูกมีเต่าทั้งสองมาร่วมเสพสองฉลองงาน เอิ้นว่าเป็นการสร้างนำทำบุญขึ้นมาได้แก่การทำบุญมหากฐิน แม่นเนาะคุณแม่เนาะมหากฐิน ถือว่าเป็นบุญใหญ่กำหนดการทำบุญทอดกฐินณวัดถ้ำเต่าตำบลท่าคออำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะซึ่งตั้งกององค์มหากฐินตั้งกองกฐินอยู่ณบ้านเลขที่สี่หมู่ที่เจ็ดบ้านท่า บ้านทำเต่าเนาะแม่เนาะตำบลท่าคอ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีของเฮานี่ล่ะซึ่งมีทั้งคณะเจ้าภาพหลายคู่หลายคนนำกันนำโดยท่านคุณพ่อจันตาคุณแม่ถุงเงินภักดีชมพูนอันนี้คุณแม่คุณพ่อนอนไปอีพ่อหลับไปเนาะ ว่าท่านเห็นหน้าคุณพ่อของเฮาเนาะแล้วก็พร้อมด้วยลูกด้วยเต่าลูกสาวลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้คุณพี่เอื้ออารีพร้อมด้วยคุณพี่คุณเทพชัยคือสิเป็นน้องอยู่เนาะโทษไปสวัสดีค่ะสั่งเต้ยอย่างเดียวได้หนิเบิ่งส่งเนาะ จะเต้ยอย่างเดียวใช่ไหมคะ โอเคค่ะแต่ว่าต้องถามก่อนว่าให้ล่องวิญญาณไหม <laughs> คันให้ล่องให้ล่องจบเธอเดียวละสิบห้าเตยเลยนะคะหรือเอาจังสันหรือว่าล่อหกทุ่ม โอเคค่ะเดี๋ยวถ้างั้นลำจักหน่อยเนาะเดี๋ยวสิบห้าเตยเนาะโอเคค่ะ เฮ้ยจังสันละเพิ่นอยากมารุ่นมูหลายอ่ะ ไม่หยังอ่ะ
แม่เราถามอยู่ว่าสูจะลองหรือไม่ลองแล้วอ่ะ
<laughs> อ้าวบ่คือกันกับพี่น้องทัศยภูมิติ ลองกับกลร้องน่ะมันอันเดียวกันไหมอ่ะ อะไรนะแม่คุณแม่ง่วงแล้วจะให้ล่องไหมแม่ ลองเลยเนาะ ลองเลยตอนนี้เลยเนาะแม่เนาะเออเออโอเคโอเค
ตัวมาลองไม่ลองแล้ว
เออเพราะฉะนั้นเราต้องถามซะก่อนเด้อคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ก็ง่วงนอนแล้วว่าสั่นนะคะอ่าทั้งหลังนะคะมีมีถาดพระเขาแก้วน้ำคือซีเมนเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะเนาะเอาเอาเอาเป็นเกียรติซะก่อนละจังลองดวงวิญญาณเรียบร้อยนะคะเอ่อ พร้อมได้ลูกหลานญาติพี่น้องสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาได้แก่บุญมหากฐินเอิดว่าเป็นบุญใหญ่คำว่ามหานี่แปลว่าจังไหนแต่แล้วก็ยังมีการอุทิศไปให้ญาติโกโหติกาหรือว่าญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับดับขันจากปรโลกเบื้องนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันหาปล่อยว่าง ซึ่งมีคุณพ่อเพชรคุณแม่เลื่อนยอดสุวรรณพ่อดีแม่เผื่อนภักดีชมพรคุณพ่อใหญ่พลอยคุณแม่ใหญ่สุขยอดสุวรรณอันนี้บ่ท่านได้เคิงได้ดิอันนี้ไล่ซื้อผู้ตายหล่มเสียหายตายเสียจากแล้วก็พร้อมด้วยคุณพ่อนินคุณทองคุณวันคุณไม้คุณใบคุณแก้วยอดสุวรรณ นายสงคราม นายทองใบนายหนูภักดีชุมพลพร้อมด้วยคุณพ่อใหญ่จี๊ดคุณแม่ป้อหนูทองถูกต้องบ่แม่นะคะพร้อมด้วยคุณแม่หนูมีงอกคุณแม่เหมือนวายะพร้อมได้ลูกหลานญาติพี่น้องเบิดสุกูสุคนนี่ล่ะตุ่มห้อมใส่กองบุญกองมหากฐินมารับเอาส่วนบุญส่วนกลกุศลนำกันเนาะแม่เนาะหมายความว่าจะไหนมาตีพี่น้องเพิ่นกะจังไหนว่าบุญมหากฐินนี่เอื้อนว่าเป็นบุญใหญ่คำว่ามหานั่นแปลว่าจังไหนมหาแปลว่าใหญ่กะนั่นแปลว่าไม่สะดึงว่าจัดทำคือกำหนดหรือกะว่าสะดึงขึงกันคือกฐินนคันนั้นร่วมกันบันบอนเรียกว่าไตจีวรหรือผ้าไตนี่ก็ได้อาศัยไม่ ดอกวาดดึง หรืออีกอย่างหนึ่งนั่นเรียกขึ้นมีน้ำวาจุลกฐินขั้นสิแปรตามในภาคอีสานเฮาเอาภาษาเฮาเจ้าบ้านแปรกันกฐินเลนปักฉลากมือแรงในไปถอดมือเศร้าไว้เปล่าอย่างบ่ดนนี่ละเป็นบันต้นน้ำวาจุลละอานิสงส์ก็คือยินดีน้ำทรงเสริญสัญญองสาธุการนำพร้อมนิยมนำเจ้าสิงสาผู้ถวายคือผู้เป็นสา ธาหมดเจ้าผู้โลกายนิยมยองบ่ส่งเสริมฟังบัดนี้ฉันสิเริ่มผู้สร้างปางกรกฐินทานฟังบัดนี้ฉันสิเริ่มผู้สร้างปางกรกฐินทานฝากสมัยพุทธกาลก่อนคนทั้งไทยจะได้บรรยายชีตีก่อนจะบอกก่อนหนังสือมีหลายตอนถ้าจะบอกละเอียดแจ้งจริงแท้แน่อีหลีคำที่ว่าบุญมหากฐินนี้ผู้สร้างปางกรหัวที่ในบาลีปกาธาศาสดาบัญญัติไว้ในข้าวนั้นวิสาขาสร้างกรสร้างอยู่เมืองนครสาวัตถีใหญ่กว้างปางนั้นว่าก่อนเขาข้างนั้นพุทธเจ้าทรงนางเป็นประธานถ้าไว้ในกลางสงฆ์ที่ตุดงว่าทั้งเรือนเพราะมีแนวเปื่อเปื่อนมนทินติดผ้ามีแต่ผ้าโซดาสามสิบองค์ทวนทวนเสมอล้วนว่าท่อกันสามสิบองค์ข้างนั้นมาจากเมืองปาราวาได้พร้อมกันเสด็จมา เพื่อประสงค์พระองค์เจ้าพร้อมเสด็จมาเป่าสัพพัญญูคือว่าเดินตั้งมาแปดเดือนต้มน้ำว่าพาโคนฤดูฝนข้างนั้นลำบากสัญจรไม่ยาเอ้ยพาสบงจีวรดอกเปียกฝนมาทั้งน้ำจังในมีน้ำเขาพาประทานเจ้าตาดว่าแต่วันออกพรรษาภิกษุกันอันใดจำไว้ยาสลงคำว่าการมานั้นเป็นเขตภิกษุพักกำหนดวันเวลาท่านประสงค์พระองค์เจ้าพักหรือเศร้ายศหันกำหนดกันพักผ่อนบัดนี้เบาในก่อนบริขารแปดนั่นของตั้งเครื่องกฐินฉันสิบอกให้สิ้นเป็นอย่างแน่ค่อยฟังหนึ่งผ้าไตรจีวรขาดเสียบ่เป็นใดบ่มีไตรจีวรแล้วเป็นกฐินศูนย์เป่าเด้อแม่เด้อบ่มีไตรจีวรแล้วเป็นกฐินศูนย์เป่าเอิ้นกฐินบ่ได้ถ้าบ่ครบในองค์มีผ้าสบงอังสาสังฆาจีวรบาทมีดโกนกระโถนประคตเอวล่องเท่าพวกนี้จองกองเข็มต้องให้เต็มไปด้วยบริขารทั้งแปดถ้าขาดของเรานี่บ่ควรเอิ้นว่ากฐินเอิ้นว่าสังฆทานผ้าบังสกุลหรือผ้าป่าบ่มีไตสัง ฆาเรียกกฐินบ่ได้โดยแท้ว่าแน่จริงหรืออีกสิ่งเหล่านั้นแนวอื่นบริวารแล้วแต่เหมาะสมการอย่างใดเสียนพร้อมของที่ควรถวายน้อมองค์กฐินหาใสมีสตาปัจจัยบริจาคฝากไว้ใส่เหลี่ยมบาเปียมสีคือมันเป็นจังสีละน้องพี่พันลานาตามที่เคยเรียนมาจากอาจารย์ที่เรียนรู้เรียนนำผู้มาแล้วสับเปแก่อานแม่ยาเอ้ยอานิสงส์ผลทานได้พลามากหน่อยไปหน้าให้เพื่อนเปให้เจ้าเป็นผู้แก่เปอ่านอานิสงส์เด้อเปเด้อให้เจ้าเป็นผู้แก่เปอ่านอานิสงส์องค์กฐินกินท่านผู้เฮมานำเสิงผู้ท่านหมอนผู้ท่านพาพลา มีจากไหนเนี่ยท่านพาเขาพาเพสาลาพัดมีดพายาบานแต่งถนนได้พลามากหน่อยจากไหนเนี่ยจักกับให้คุณเป็นคนนับแจกอานิสงส์ด้วยผู้อำนวยการสร้างเรือทางตั้งตีตาดผู้ฉลาดรอบรู้เอ้ยคือเจ้า เฮ็ดจังได้ สาธุเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นจะในเอื่นว่าเป็นบุญเด้อคุณแม่ทุงทองเด้อแม่สงัดพร้อมด้วยทีมงานคณะเจ้าภาพสารทุนสินทรัพย์แจกท่านเจ้าการค้าบังอนาคตาผลผลบุญเจ้าชาติไม่ถือตำหลักทานไม่เจตนาแน่แนวมโนน้อมจังว่าท่านแสดงว่าพวกท่านบำรุงศาสนาพุทธเพื่อทำบุญอุทิศฝากธรณีเจ้าเอาผลบุญไปให้ผู้เล่าตายเจ้าหมายยางจังได้ว่าจิตตังอวิเศษวิสจิตจิตอันวิเศษยอมผลระเลิกลูคุณทานผู้ลวง ไป บุพเพจิตาเตจิเบื้องต้นยอมละเลิกเกินใดจากสีถูกหรือสุขแนวว่าผีกับปนบ่อาจปนกันได้ตายแล้วไปเผาห่อนกองปอ นจะถอนกุลจากบาดวงวิญญาณของผู้ญาตายายญาติพี่น้องของคุณแม่สุโขสุคนเนาะแม่เนาะนามสกุลยอดสุวรรณกับภักดีชุมพลนี่ล่ะลูกเต่าขออนุญาตร่วมเลยเด้อแม่เด้อจากบาดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่พุ่นสิไปข้างว่าอยู่ใสสติความระลึกขึ้นได้จากภาษาเตึงอกเบิ่งในกองสังขารว่าโลกไก่เฮานี่มันบ่เป็นของมันทา วันเจ้าคือว่าเด้อแม่เด้อคือว่ากตาสังขาราสังขารบ่เทียงมันโอ้ยคือแท้ว่าแน่นอน บาดนี้ขออนุญาตซะก่อนบาดนี้แม่เจ้าภาพแล้วสิอยากนอนผู้ใดอยู่ทั้งลางยกผ้าเข่าขึ้นมาให้เด้อค่ะ เอา ตาจะได้จังเหลียวไปเห็นแต่มีศาสตร์จากพื้นมาปูบอกคุณแม่คุณแม่สะดวกขึ้นมาถึงเวทีบอกคะ ตัวแทนเจ้าภาพสักหนึ่งคนก็ได้ค่ะคุณพี่เอื้อก็ได้หรือว่าพี่เทพชัยก็ได้ ขอขอสักหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้นะคะขึ้นมาจุดธูปจุดเทียนบนเวทีสะก่อนเนาะค่ะอันนี้เอิ้นว่าเป็นบุญมหากฐินเป็นบุญใหญ่นะคะเริ่มจากมาเล่มหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดนะคะพี่น้องจนว่าขึ้นพุนละไปฮอดเมื่อลอยกระทงขึ้นสิบห้าคำเดือนสิบสองนั่นเป็นมือที่เบิดเขตบุญมหากฐินพระสงฆ์องค์เจ้าที่สามารถรับองค์กฐินได้มีจำนวนตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไปอันนี้ลูกเต่าว่าไวมองได้เลี้ยนเด้อพอเด้อมองได้บ่ได้เลี้ยนมองนั่นกับบ่รู้พอคู่นั่นบ่ท่านสอนนะคะเอาเอาศาสตร์มาปูซะก่อนค่ะอัน ทีมงาน จะเอาขอศาสตร์